ไก่ สองร้อยห้าสิบ กรัม เปสโต้หนึ่งช้อน ชีสหนึ่งช้อน เกลือนิดหน่อย พริกไทยนิดหน่อย หน่อยหน่อย เนย หนึ่งช้อน ชีสสดอีก หนึ่งช้อน ผสม ปรุงรสนิดหน่อย หั่นครึ่ง หั่นสี่ หั่นครึ่ง หั่นเป็นสี่ชิ้น หั่นครึ่ง หั่นเป็นสี่ชิ้น หอมหัวใหญ่ครึ่งหัวหั่นเรียบร้อย เห็ดใส่ลงไป ถั่วครึ่งกระป๋อง ผักชีหั่น พาสลีย์หั่น เซียวดไรหั่น คื่นช่าย ไวน์มะนาวหนึ่งช้อน น้ำล้างเทลงไป เอาไปเข้าเตาอบ สองร้อย องศา สี่สิบ นาที ไก่อบชีท เปสโต้ของเราก็เสร็จแล้วเพื่อนๆ อบ สี่สิบ นาที เราก็จะไปกินกับ บิดรอบไข่ต้ม แล้วก็สลัด แล้วก็มันบดค่ะ